สวัสดีสบายดีครับผมวันนี้วันเสาร์วันทำงานครับ คันนี้ก็มาสด้าสองคันนี้ก็จัดล้อยาง สปริงโหลดนะครับสปริงโหลดคอจูเนอร์ ล้อ ที ซี หนึ่งศูนย์ห้า เอ็กซ์ ยางพีดันซ่าหนึ่งเก้าห้านะครับทรงมาหล่อสวย C ซี เอส อาร์ ซี เอส อาร์ นี่ก็จัดล้อยาง หล่อๆ ล้อเวก ลายเหมือนแท้มากเลยสีโอ้ยอย่างได้ครับผม งานก็วันเสาร์กันเรื่อยๆ คันนู้นก็ปรับโช้คขึ้นข้างหน้า เรื่อยกับผมวันนี้ พาไปชมข้างใน เรื่อยๆครับเรื่อยๆวันนี้ สปริงเดิมก็เก็บเข้ากล่องกลับบ้านได้ ส่งคืนลูกค้า มีลูกค้าเก่ามาปรับโช้คหน้าขึ้น อันนี้ monotube ปรับ monotube ปรับไม่ได้นะ โอเค มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆนี่ หน้าตาล้อหล่อเหลาอลังการงานสร้าง
ถ้ามากับพระ
อันนี้ก็ลูกค้าเอาล้อไม่ให้ใส่ซื้อยางที่ร้าน งานมันเยอะเขาเลยกลับไปก่อน ไอ้ทำสีครับ นี่ ทำสี ที่ลูกค้ามาใส่หล่อไหมครับ พับลึกๆ เอ็นไก่แท้ เรื่อยๆพอวันนี้วันนี้ก็เปลี่ยนยางไปสิบกว่าชุดแล้ว มาด้านี่ก็หล่อๆอันนี้เข้าตั้งศูนย์ เป็นสปริงโหลดนะครับนี่จูเนอร์คอนเซ็ปต์
ไปน้องก็ใส่ไว้ มันเป็นทอดสีหวานนี่หัวใจ
หล่อๆแล้วครับผม ที ซี หนึ่งศูนย์ห้า เอ็กซ์ นี่ หล่อเหลาอลังการงานสร้าง ยังไงตั้งศูนย์เก็บเรียบร้อยแล้วอันนี้ก็ จองไปลองรถส่งลูกค้า เสียค่าเสียหายกลับบ้านได้ นี่ก็สองหมื่นกลางๆสองหมื่นนิดๆนะครับผมตัวนี้ ล้อยางสปริงโหลด หักเทิร์นรวมๆไม่ถึง ลูกค้าก็จ่าย รอชมยาวแล้วครับผม นี่คือหน้าตา ที ซี หนึ่งศูนย์ห้า เอ็กซ์ นี่ หล่อเหลาอลังการ นี่ก็เป็นเวก รอคันนี้คันเดียว สีมาผิด นี่ ซี DGM หล่อสิบแปดครับผม น้ำหนักเบา flow forming กำลังมาแรงตัวนี้ น้ำหนักแบบโอ้ยเบาหวิงเลย รอครับผม นี่เป็นห้าลูก โรงงานเดียวครับผม เอ็น เค Auto ผลิตโรงงานไทยแอนลอย งานวันเสาร์ก็เคลียร์ออกหน้าร้าน เยอะแล้ววันนี้ รออยู่รออยู่ข้างเดียวครับผม อันนี้ก็รัดด้วยยางคำโพ พี เอช สามหนึ่ง รอรอคันนี้ไม่โหลด เก็บรถบ้าน ผมพามาชมข้างใน เขามีล้อตัวไหนมาใหม่บ้าง นี่ ทีนี้ผมรีวิวไปก่อนหน้านี้แล้ว นี่ก็เป็นล้อแท้ล้อ ฟูเอล เค เอ็ม ซี เลนโซ่แท้ ฝั่งนี้เป็นขอบสิบห้ารถเก๋ง เป็นโช้คแต่ง จานเบรกเป็นของ ที อาร์ ดับเบิลยู โช้คเทอิน ปรับได้สิบหกระดับ โช้คแก๊ป เอส อี เอส อี ปรับไม่ได้ ข้างบนจูเนอร์คอนเซ็ปต์ปรับได้ สามสิบสองระดับ อันนู้นก็เป็นโช้ค เอส ได ปรับได้สองระดับเหมือนกัน อันนี้ก็ โฟร์เฟนเดอร์ ปรับได้สิบหกระดับ ตัวนี้เป็นปรับปรับตรงนี้เลย มานี้เป็นปั๊ม ผมรีวิวไปก่อนหน้านี้แล้วก็น่าจะเห็นอยู่ครับผม วันนี้ก็วันเสาร์ทำงานไปเรื่อยๆ ช่วงโควิด นี่เป็นรถกระบะนะครับ พี พี วี เอส ยู วี มีหมดกับผมร้านนี้ ล้อแท้ล้อเทียบ มีหมด นี่ ที ซี ครับผม สี DGM สี Hyper Dark เยอะนะครับผม X N ต่างกันนะครับ นี่ N อันนี้ X ให้ราคานะครับผม รีดขึ้นลูก สีข้อมู พี พี วี เอส ยู วี ไอ คอสเมกแท้ ไปเรื่อยๆผมวันนี้ สรุปแล้วบริษัทก็มาเอง อันนี้คือผมรีวิวประกอบสิบห้าอันนี้เป็นขอบสิบแปด Civic เอฟ ซี เอฟ เค Toyota Accord Camry สั่งได้ทำได้หมด โอเครอชมคันนี้จะรอขนาดไหนคันที่น่าจะ โอเคครับ เสร็จเอามาที่เรียบร้อยครับผมหล่อลงตัว นี่นะเข้าไปยาง พอแล้วสวยแล้วสวยแล้ว <laughs> นี่ หล่อลงตัวครับผม แต่นานหน่อยคันนี้บริษัทส่งล้อผิด เจ้า DGM แต่มีแบบมันผิดพลาดจากโรงงาน สีไม่เหมือนกันออกมา วันเสาร์เหงาได้ไงครับผม นี่ก็เปลี่ยนยางปิดโตน หกแปดสี่ หลายคนน่าจะรู้กันครับผม นะที่ใช้รถกันอยู่ ปิดโตน ราคาก็แพงเอาเรื่องไง หล่อลงตัวคันนี้ก็ CHR หล่อๆนะครับหล่อไหมช่าง หล่อเนาะสุดจัดเลยเนาะจ่ายจ่ายแพงนี่ต้องหล่อถ้าจ่ายไม่แพงยังไม่หล่อเลย
ถ้าจ่ายไม่แพงก็หล่อได้
<laughs> หล่อๆเลยครับผม นี่ รอบรอบคันรอบรอบคันจบแล้ววันนี้ก็ล้อยางประมาณล้อยางสี่ห้าชุด ล้อยางยางเปล่าๆก็ประมาณ สี่ห้าชุดเหมือนกัน อันนี้ก็หล่อๆกลับบ้านได้ ที่เจ้าของรถเขา อันนี้เขามาทำการตั้งศูนย์นี่ เช็คศูนย์ตอนนี้ก็ กำลังปรับ เสร็จแล้วเสร็จแล้ววันนี้เสร็จแล้ว อันนี้ก็รอ อันนี้ก็รอเช็คศูนย์ เสร็จแล้วก็ส่งลูกค้ากลับบ้านได้จ่ายค่าเสียหาย <laughs> นี่ก็เทิร์นมาล้อมาด้าสอง คันที่เปลี่ยนล้อเปลี่ยนสปริงโหลดไป อันนี้ก็เปลี่ยนยาง คันนี้รถที่ร้าน อยู่นี่ครับติดแมคโครปอธนพัฒน์สารยาตรงนี้ หลายปออยู่เหมือนกัน แต่คนละสาขากัน นี่ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้บ่าวน้อยนะครับผมขอบคุณครับ